หมูบิน ปอเพชรเทวา มันเดินบอกมันเดินเก่งนะมันเข้าลุยลุยอ่ะ
หมูบิน ปอเทพเทวา อ้าวเริ่มยกหนึ่ง ฝ่ายแดงฐานทัพอ้าว น้ำเงินหมูบินหมูบินหมูบิน อ้าวฐานทัพแดงอ้าวน้ำเงินหมูบินแหมก็ ตั้งชื่อดีเหลือเกิน แหม
ภาคไหนภาคไหนอ้าวใส่นี่เลยอ้าวมาเร็ว อ่านั่ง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  อ่านั่งนั่งนั่ง แกไม่พากหรอกแกทำได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินได้ยิน โอ้หมูบินนี่แกขยันเดินเอ้ามาแล้ว
โอ้ อ้าวแม่หน้าตา หมูหมูหมูบินอ้าวหมูบินน้ำเงินแม่เข้าใจตั้งชื่อเข้าใจจังเอาเตะไปเตะไป
อ่า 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 อ่า
เอาไป เอา แม่หมูบินเอาฐานทัพ หมู หมู
<laughs>
หมูเอาหมูหมู
อ่าหมูบินขึ้นด้วยนะบินขึ้นนะ
หมูบินหมูบินหมูต้องบิน
<laughs> เออ
กางเกงสวยเหลือเกินหมูอ่ะ
อ่า
เอา
ขยันเดิน
เออ
อ่าเดินเข้าไปรับมั่งออกอาวุธมั่งมั่งก็ขยันเดินเนี่ย ฐานทัพแกเตะมา
เอา
อืมเตะ
เตะได้เตะไปฐานทัพโอ้ต่อยไป
เออ เออ อืม แหมดูนักมวยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะมวยเด็กนะพี่หมิงนะ โอ้โหหมูขยันเดินโอ้โหเข้าไปเอาฐานทัพ ฐานทัพ อ่าหมูบิน ฐานทัพ เออฐานทัพฐานทัพโอ้โห หมูบินต้องบินให้ขึ้นอ่าหมดยกหมดยกหมดยกที่หนึ่ง ที่ได้ยินเสียงดังๆเนี่ยเข้ามาในไมค์นะคะ ไม่ใช่เสียงเชียร์นะแต่เป็นเสียงฝนนะฝนกระหน่ำอย่างหนักเลยค่ะที่ สนามมวย เยาวชนกองทัพอากาศนะคะ ไอ้หมูหมูบินแกเดินนี่นะ แกเดินแกก็ไม่มียุบนะแกเดินเข้าไป แสดงว่าชีวิตของแกนี่นะคือเป็นเด็กที่รักการ เขาเรียกว่าศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทยจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นบางคนเนี่ยคือถ้าตัวใหญ่ๆเจ้าเนื้ออย่างนี้นะ โอ้ เหรอ <laughs> พี่หมิงพูดจริงไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่พี่ตังตังเหรอ ฮะ ใช่พี่ตังตังหรือเปล่าคะ ค่ะ นักมวยคู่นี้นะคะก็จะเป็นการ ชกกันเป็นคู่สุดท้ายนะคะมุมแดงก็คือฐานทัพ พงบางขวางนะคะเป็นเน็ตไอดอล กำปั้นล้างบาปนะคะกับหมูบินปอเพชรเทวา ติดตามได้นะคะเด็กคนนี้นะคะสำหรับฐานทัพ พงบางขวางนะคะ อ่ะ มาตามต่อยกที่สอง อ่า หมูบินเดินเจอฐานทัพเตะ หมูบินเดิน อีบ อ่าหมูบินเดินเดินเดินโอ้โหยักย้ายใส่เอว <laughs> โยกโยกโยกอันนี้ดูท่ามวยของแกนะหมูบินโอ้ยเตะเข้าไป อ่านี่นี่โอ้โหโอ้แลกแข้งกัน อ่าฐานทัพเตะ เอออ่าหมูบินจ้องเข้ามาโอ้เตะอ่าอ่าเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรอ่ะถึงเดี๋ยวก็ถึงอ่ะเออ แลกหมัดกัน อ่าไปโอ้โหต่อยแลกหมัด อ่าชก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 อ่าเดินหมูบินแกขยันเดินดีจริงๆอ่าไปโอ้ไปอืมถึงไหมโอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินใหม่เดินใหม่ โอ้ฐานทัพเตะโอ้โห ยกที่สองอ่ะหมูบินยังเดินยังเดินโอ้โหขานี่เดินจริงๆหมูบินเนี่ยหมูเดินหมูเดินหมูบินหมูบิน ฐานทัพไปเออหลบออกมาถอยออกมาถอยออกมาเอ้าฐานทัพ ฐานทัพไปอ้าวหมูบินจับขาแข้งโอ้โห นักมวยนะคะชกกันสองนาทีพักสองนาทีนะคะสำหรับมวยเด็กค่ะ หมูบินแกขยันเดินฐานทัพแกก็ตั้งรับเตะเข้าไปโอ้โหเน้นๆเลยดอกนี้ เตะมั่งเตะมั่งหมูบินเตะมั่ง เตะอีกอ่ะฐานทัพเตะไปเออ เออเตะมาเตะไป เอาหมัดไปมั่งแรกหมัดโอ้โหแม่หมูบินแกก็ไวนะฐานทัพนี่แกไปเป็นชุดหมดยกที่สอง มาดูยกที่สองที่สามนะคะ แดงฐานทัพพงบางขวางหรือว่าเน็ตไอดอล กำปั้นล้างบาปนะคะกับหมูบินปอเพชรเทวาค่ะฝ่ายน้ำเงินนะคะ หมูบินนี่แกก็เดินทุกยกอ่ะ เข้าไป ฐานทัพแกก็เตะแกจ้องจะเตะอ่ะหมูบินจะมาท่าไหนจะออกหมัดออกแข้งโอ้โหแลกแข้งไป ออกหมัดโอ้โหแลกหมัดกันเอาไปสิเอาไปสิ เอามาเอาแลกกันไปแลกกันไปอ่าหมูบินหมูบิน ฐานทัพ ฐานทัพเตะเอาหมูบินโอ้ยล้มไปแหมเห็นอย่างนี้ขยันเดินนะเนี่ย ขยันเดินชกเข้าหาขยันเดินเข้าหา โอ้โห หมัดของฐานทัพ เตะในแข้งนี้นะโอ้ยเตะคืนเตะมาเตะไปต่อยกันโอ้โห โอ้ชกกันมันจริงๆมวยเด็ก ดูลีลาของฐานทัพเนอะโหเอ้าเด้งเชือกมาโอ้โห ทำไมเดินมาหมูบินชอบโอ้โหเอาไหมแลกหมัดเอ้าเตะมาเอ้าหมัดมาแล้วฐานทัพออกหมัดออกแข้งเออหมูบินก็แข้งไป อ่า แหม หมูบินเนี่ยเก่งแกก็สวยนะพริ้ว โอ้โหฐานทัพมาแต่ละแข้ง อ่าหมูบินเตะ ลองดูซิว่า อ่าเดินเดินอยู่นะคะหมูบินยังเดินอยู่ไม่มีท้อ มวยมีห้ายกอ่ายกที่สามหมูบินก็ยังเดินโอ้โหแม่แกนี่นะ มีเทคนิคมีลีลาเหลือเกิน อ่า จอมทัพเตะเตะเตะเจาะเจาะยางอะเตะ อืม อ่าหมดยกที่สาม
อ้วนไอ้อ้วนยังแย่งกันเนี่ย
คนเราไปหลายคนไปออกไปแล้ว เอาน้ำถอดรองเท้าเข้าไป
ใครบอกว่าอ้วนๆแล้วต่อยไม่สนุก
เออ
ฝีมือดี
เออเหรอ
หมายถึงว่าเขา
สู้สู้
ใช่ค่ะ
สู้เนาะ เดินขยันเดินมากเลยไม่ท้อด้วยนะ <laughs> แต่ถ้าทางจะแพ้หมัดนะ
หมัด
เออแพ้หมัดเพราะเห็นหมัดไม่ได้เหมือนเห็นระเบิดเลยเอาหน้าไม่เข้าเลย ยกที่สี่นะคะน้ำเงิน อ่าน้ำเงินก็คือหมูบินแดงก็คือจอมฐานทัพนะคะ ฐานทัพ พงบางขวางแดงเน็ตไอดอล กำปั้นล้างบาปแล้วก็หมูบินปอเพชรเทวาน้ำเงินนะคะอ่ายกนี้เป็นยกที่สี่ฐานทัพเตะ อ่าหมูบินเตะต่อยเอ้าเข้าไปเอ้าสวนมามั่ง แหม อ้าวฐานทัพเตะอ่าหมูบินเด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 ินโอ้โหชอบจริงโอ้ยเตะสกัดอ้าวมาโอ้ถอยมั่งแล้วอ้าวเดินนี่เดินต่อแหมบอกฉายาหมูเดินอ่ะหมูบินหมูบินเออเราไปดีโอ้โหเห็นหมัดมันเห็นระเบิดได้ไม่ต้องเลยเอาเข้าในล็อกคอไว้อ้าวแลกเข้าเออขวางไว้โอ้เอามามาอีกฐานทัพไม้โอ้โหเอาแข้งมาโอ้อย่าไปแบกแข้งอย่าไปแบกแข้งเออถอยมั่งถอยมั่ง เดินอย่างเดียวไม่ได้นะแข้งมาต้องหลบนะเออหมูบินแลกอะเข้าใน เออเอาเอาปิดไว้เอา
ไอ้แดงอยากจะต่อยแบบมวยผู้ใหญ่เลยนะเออ
โอ้โห
ดูดิ
อ่าฐานทัพไปใหม่โอ้โหออกตามเออหมูบินถอยมั่งแล้ว อ่าฐานทัพเดินเดินเออ อ้าวมาดิโอ้โหดูลีลาฐานทัพอ่ะ โอ้โหเนี่ยเอามาเอาจ้องจ้องจะเตะขาเอาเตะเข้าไป จ้องจ้องเออเดิน แหมหมูเป็นหมูหมูบินไม่บินแล้วอ่า อ่าตั้งรับต้องเดินหมูต้องเดินหมูบินต้องบินต้องเดินเอ้า ถอยหลบแข้ง
แดงเนี่ยแป๊บเดียวโตปุ๊บเลยดูดิโอ้
โอ้โหแข้งนี้ของหมูบินเอ้าฐานทัพไปมั่ง อ่าฐานทัพ อ่า ฐานทัพฐานทัพอ่าจ้องจ้องเดินฐานทัพเตะ ฐานทัพอ่าหมูบินอืมถอยถอยมาเอ้ยโดนหมัดแล้วถอยออกมา อืม อืม ดูว่าใครจะเข้าหาจังหวะเข้า หมูบินก็เดินหาจังหวะเดิน อืมหมดยก ที่สี่
น้องนะคุณ ไม่เดี๋ยวมันก็หายแล้ว เดี๋ยวผมก็หายแล้ว
ฝนไม่หายแล้วก็เปียก ฝนไม่หายแล้วเปียกแน่
แต่ต้องชื่นชมนะผู้ชมในเวทีมวยนะคะไม่มีการท้อถอยกันเลยทีเดียวค่ะรับชมคู่สุดท้าย ค่ะคู่สี่นี่ก็คือคู่สุดท้ายของงานวันนี้นะคะก็คือฐานทัพ พงบางขวางนะคะเป็นเน็ตไอดอลกำปั้นล้างบาปนะคะก็เข้าไปติดตามกันได้เป็นกำลังใจให้กับเยาวชนนะคะ ที่รักศิลปะแม่ไม้มวยไทยค่ะเป็นการต่อยอดทีเดียวนะคะ คุณแม่มาอยู่ข้างเวทีนี่สวยนะจะบอกว่าฐานทัพทำไมถึงหล่อแล้วตัวยาว คุณแม่มาด้วยนะคะ
เนี่ยนะมวยเนี่ยนะที่ได้ได้แบบมวยไทยมวยไอ้เนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องต้องยกให้คุณปูนะคุณปูปอกอบเกื้อนะเออในเรื่องการติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยต้องคุณปูเลยทีเดียวเพราะว่าหนึ่งมนุษยสัมพันธ์ดีคนรู้จัก
ค่ะ
แล้วก็นักมวยเนี่ยที่จะชกกันเนี่ย ถ้าใครเอาเปรียบใครนี่จะไม่เอาเออ
ใช่ น้ำเงินก็คือหมูบินปอบุปอเพชรเทวานะคะ คู่นี้ชกกันก็สี่สิบกิโลอ่ะแต่หมูบินนี่แกจะโอ้โหส่วนส่วนกลางแกจะเยอะนะฮะ ดูท่านผู้ชมที่ชมอยู่หรือว่าที่ดูในเวทีเนี่ยชมในเวทีจะมีความสุขมากเลยสำหรับนักมวยเด็กนะคะ แต่ละคู่แต่ละคู่ชกกันออกมาก็แลกหมัดกันเลยทีเดียวสำหรับฐานทัพกับหมูบิน อ้าวงงงอ่ะทำไมหมูบินบอก ยกมือแล้วเออยกแล้ว เออยกแล้วเอามาจะทีบโอ้ เอ๊ะฐานทัพตอนแรกก็งงงเหมือนกันอ่ะเข้าใหม่ดิเออระฆังยังไม่ตี เออยังไม่ตีหมดยกเลยมายกมือยกไม้อะไรเนี่ยจะเข้าอ่ะเออเอ้ยเอาดิเอาดิเออฐานทัพแกไม่ เออแกจ้องเดินเข้าหาหมูบินเดินบินไม่ไหวเดินไม่ไม่เดินแล้วเออรับ เออทีไปโอ้โหอ้าว เห็นหมัดแล้วแกหลบไปก่อน <laughs> เออที่มุมน้ำเงินนี่ก็โหเฮฮา มา ฐานทัพแกก็เดินอ่ะไม่ได้สู้ก็ต้องสู้ให้สุด เออ เออโอ้โหหมูบินนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย จะถอยก็รับได้ดีมากเลยนะออกแข้งสวนอ่ะอ่ะยกอีก <laughs> เอา เออมาเขาขวางเอา โอ้ เสียงปี่เสียงกองเชิดแล้วนะคู่นี้ต้องขอบคุณคุณปูกอกอบเกลือเลยเดียวอ่ะหมดยกที่ห้านะคะคือว่ากรรมการ รอรวมคะแนนนะคะว่า จะไปมุมไหนนะคะ กรรมการท่านที่หนึ่งให้คะแนนนะ ที่สอง กรรมการ ให้คะแนนท่านที่สามผู้ชี้ขาดไปทั้งมุม แดงเป็นผู้ชนะนะคะฐานทัพ พงบางขวางนะคะเป็นผู้ชนะ นะคะหรือว่าเด็ดไอดอลนะคะกำปั้นล้างบาปค่ะ